ซีออยน้ำมันสกัดเย็น สี่ ชนิดจากธรรมชาติ โปรโมชั่นพิเศษ ซื้อ สอง ขวดจากราคาปกติ หนึ่งพันเก้าร้อยยี่สิบ บาท เหลือเพียง หนึ่งพันสามร้อยแปดสิบ บาทเท่านั้น สอบถามข้อมูลเพิ่มเติม โทร ศูนย์สอง หนึ่งศูนย์หก เจ็ดเก้าเก้าเก้า หรือ ศูนย์แปดสอง สี่สี่สี่ สองสองหนึ่งหนึ่ง อย่าให้สุขภาพเป็นเรื่องสุดท้ายที่คุณจะดูแล
จากเนื้อหาในตอนที่แล้วที่เราได้พูดคุยกับคุณรุตสุวรรณเสรีเกษม นักโภชนาการอาหารเพื่อสุขภาพ และรองศาสตราจารย์ดรคล้ายอัปสรพงษ์ระพีพร เรื่องของวิวัฒนาการทางการแพทย์ที่สามารถบ่งบอกสุขภาพของมนุษย์ได้ในอนาคต ว่ามีแนวโน้มที่จะป่วยด้วยโรคอะไร และป่วยเมื่ออายุเท่าไหร่ ผ่านการตรวจพลาสมา ดี เอ็น เอ จากเลือดของเราค่ะ
คือเราใช้ ดี เอ็น เอ จับผู้ร้าย เราใช้
ค่ะ
ดี เอ็น เอ ตรวจพ่อแม่ลูก แต่สิ่งที่มีประโยชน์ไม่แพ้กันก็คือใช้ ดี เอ็น เอ ตรวจจับ ดีเอ็นเอ
ครับ
ที่เป็นผู้ร้ายในตัวเรา
อ๋อก็คือโรคภัยไข้เจ็บนั่นเอง
เท่ากับเท่ากับใช้ผม ถ้าผมใช้คำว่า ดี เอ็น เอ มันไม่โกหก
ใช่ถูกต้องไม่โกหก
ซึ่งเราได้ทราบว่าการตรวจ ดี เอ็น เอ นั้นไม่สามารถโกหกเราได้ ซึ่งปัจจุบันโรคที่มักตรวจพบได้มากที่สุด คือโรคมะเร็ง โรคอัลไซเมอร์ค่ะ
เราสังเกตไหมครับว่าทุกวันนี้เนี่ยการกลายพันธุ์ของมะเร็งที่อาจารย์อาจารย์ตอนนี้พบมากเลยใช่ไหมครับ
อืม
ค่ะใช่
เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ อาจารย์บอกเกิดจาก
สิ่ง
สิ่ง
สิ่งแวดล้อม
แวดล้อม
แวดล้อม
อีก ห้าเปอร์เซ็นต์
อาหารการ
อ่า
เกิดจาก
กิน
พันธุกรรม
พันธุกรรม
พันธุกรรมอ่า
ใช่ไหมฮะ ที่
อืม
ใช่
มันมีมันมีงานอยู่งานหนึ่งเอาอาจารย์เคยได้ยินไหมฮะของรายการของดรพอตเทนเจอร์ดรพอตเทนเจอร์เนี่ยเขาทำเรื่องเรื่องแมวฮะอาจารย์เขาเอาแมวนะครับ
อืม ค่ะ
แมวเขาเลี้ยงแมวมาทั้งหมดสิบปีนะครับจำนวนหมดเก้าร้อยตัว
ค่ะ
ค่ะ
เขาแบ่งเป็นสองกลุ่มเขาเลี้ยงแมวสองกลุ่มในกลุ่มแรกเนี่ยเลี้ยงตั้งแต่รุ่นปู่รุ่นพ่อรุ่นลูกนะฮะทั้งสองกลุ่มเลยนะฮะ
อืม ค่ะ อืม ค่ะ ค่ะ
กลุ่มแรกเนี่ยเขาให้กินนมสด กับ
ค่ะ
อื
กินนมสดกับกินปลาสดนะครับ
ม ค่ะค่ะ
อ๋อ
กลุ่มที่สองเนี่ยเขาให้กินนมพาสเจอไรส์กับอาหารเม็ดเม็ดอาหารสำเร็จรูปนะครับผลปรากฏว่ารุ่นปู่รุ่นพ่อนี่ไม่เป็นไรทั้งสองกลุ่มไม่เป็นไรแต่
อาหารเม็ดค่ะค่ะ
ค่ะ
รุ่นลูกเนี่ยมันถ่ายทอดพันธุกรรมออกมา
อ่
อืม
ตัวที่กินอาหารสดเนี่ยไม่เป็นไรเลย
า
ค่ะ
สามารถ
อืม
ถ่ายทอดพันธุกรรมจากรุ่นปู่รุ่นพ่อออกมาเป็นปกติได้หมด แต่สัตว์ที่ในกลุ่มที่กินพวก
อืม
อาหารเม็ด
นมพาสเจอไรส์อาหารสำเร็จรูปกลายว่าตาบอด
อืม
เลือดติดเชื้ออะไรต่างๆที่พันธุกรรมออกมาไม่ดีหมดเลยเป็นหมัน
อ๋อ
อ
ขาเป๋อะไรเงี้ยฮะ
ืม
อ๋ออันนี้แสดงว่ามีการเปลี่ยนแปลงทางพันธุกรรมเหมือนกัน
อื ม
แล้วเนี่ยทำมาสิบปีนะฮะ
อืม
กับแมวเก้าร้อยตัวแล้วดรคนนี้เขาสรุปเลยว่าเนี่ยมันเกี่ยวกับอาหารที่เราทาน
อาหารการกินอืม
ใช่อาหารการกินมันไปเหนียวนำ
อาหารที่ ใช่ครับอาจารย์
อ่
ค่ะ
มันเหมือนกับเรื่องของอาจารย์ที่อาจารย์พูด
า
อ๋
อยู่
อืมมันไปเหนียวนำแล้วแล้วก็อาหารเนี่ยเราเรา
อค่ะ
เวเวลาที่ มันถูกย่อยสลายในร่างกายเราใช่ไหมคะ มันจะมีโครงสร้างทางเคมีเยอะแยะไปหมด
อื
และโครงสร้างพวกนี้แหละมันเหมือนยา
ม
อือ
อ๋อ
เอ่อมันก็จะไปเข้าไปที่
หือ
เอนไซม์เข้าไปที่
ครับ
ค่ะ
receptor ตัวตัวจับตัวรับของโปรตีน ก็ไปเหนี่ยวนำให้เกิดอะไรก็แล้วแต่ในทางบวกหรือทางลบแต่ถ้าอย่างนี้ก็คือในทางลบ
ครับ ครับ
แมวก็จะอายุสั้น
อือฮะ
แปลว่า
ลง
ค่ะ
อาหารแล้วแต่อะไรก็ตามเนี่ยที่มันไปดัดแปลง ธรรมชาติไม่ถูกต้องตามธรรมชาติสาร
ค่ะ ค่ะ
อืม
พันธุ์สารเคมีเนี่ยมันทำให้เกิดโรคพวกนี้เกิดขึ้นมาได้
ก็อย่างที่คุณรุตพูดเมื่อกี้นะคะ น่าสนใจมาก ที่บอกว่าแมวเลี้ยง
แมว
แมวค่ะ
คนละแบบ พวกที่เลี้ยงด้วยอาหารประหลาดทั้งหลายสมัยใหม่ใช่ไหมคะ
ใช่ครับ
<laughs> ค่ะ
หรือว่ากินนมอะไรก็แล้วแต่ก็จะป่วยเจ็บต่างๆ
ใช่ฮะ
นั่นหมายความว่า แมวพวกนี้ถูกเหนี่ยวนำโดยพฤติกรรมที่ไม่ถูกต้อง และทำให้น้องแมวป่วย
อืม
และหรือน้องแมวพวกนี้ถ้าหากว่าตาบอดหรือหูหนวกอะไรเนี่ย ก็แสดงว่าแมวพวกนี้ต้องมีพันธุกรรม ที่เอื้ออยู่ บวกกับ
อืม อาหารการกิน
พฤติอาหารการกิน
สิ่งแวดล้อมอืม
สิ่งแวดล้อมก็ทำให้น้องแมวป่วยนะคะ ซึ่งอันเนี้ยมันจะสะท้อนมาถึงมนุษย์ละ
ค่ะ
นะคะ เอ่ออยากอยากพูดเปรียบเทียบให้เห็นภาพง่ายๆเลยว่าเราเปิดเป็นสามารถเปิดเป็นเชิงพาณิชย์ได้ในการตรวจพลาสมา ดี เอ็น เอ
ค่ะ
มะเร็งก่อนป่วยหลังป่วยอะไรเนี่ยเราเปิดได้ตรวจได้เนี่ยในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสอง นะคะ ตอนนั้นเนี่ย แม้ว่าคนตรวจจะยังไม่มากนัก แต่เราเห็นว่าตรวจสิบคนเนี่ยเราจะเจอการกลายพันธุ์โซเมติก ซึ่งแปลว่ากำลังจะป่วยเนี่ยประมาณ สี่สิบถึงห้าสิบเปอร์เซ็นต์ สิบ คนก็คือ
ค่ะ
สี่ถึงห้า คนนะคะ แล้วก็เป็นอย่างเงี้ยมาเรื่อยๆ แต่ณขณะนี้ มันแปลกมาก ตรวจสิบคนเนี่ยจะเจอประมาณเจ็ดคนที่กำลังจะป่วย
โอ้ สูงขึ้นกว่าเดิม
สูงขึ้นมาก แล้วบาง
จาก
เรื่อย
คนเนี่ย
จากเดิมเท่าไหร่นะฮะ
จากเดิมประมาณ สี่ห้า คนในสิบ
ๆค่ะ
แต่ตอนนี้มันคือ
อืม
เจ็ดแปดคนในสิบ
เจ็ด อืม
โอ้โหอาจารย์สอดคล้องกับขององค์การอนามัยโลกมาต้นปีนี้นะครับต้น
สูงเยอะเลย
อ๋อ
ค่ะ
ปีห้าเจ็ดนะฮะที่บอกว่าตอนนี้คนทั่วโลกเสียด้วยมะเร็งนะฮะ
ค่ะ ค่ะ
ใช่แล้ว
อืม
เป็นอันดับหนึ่งเลยฮะตอนนี้ฮะ
แปลว่าอะไร แปลว่าเรากำลังทำลายสิ่งแวดล้อม และอาหารการกินที่เราดัดแปลงโดยไม่รู้ตัว
ค่ะ
เราไม่ได้กินแบบแผน
อืม
สมัย
ธรรมชาติ
แผนธรรมชาติอย่างสมัยคุณพ่อคุณแม่คุณตาคุณยาย
ธรรมชาติเหมือนสมัยก่อนนี้เนาะ
ใช่ครับ
<laughs> ค่ะแล้วทีนี้อาจารย์ค่ะถ้าสมมติว่าเราตรวจพลาสมา
อ่า อ่า
ดี เอ็น เอ เจอแล้วว่าเราจะมีโอกาสป่วยเป็นโรคอะไรแล้วก็เกิดขึ้นที่อวัยวะไหนแล้วก็เมื่อไหร่อย่างเงี้ยค่ะเราจะต้องทำยังไงต่อไปคะอาจารย์
ค่ะ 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 คือถ้าถ้าถ้าใกล้ใกล้ป่วยหรือเข้าขั้นหนึ่งแล้วเห็น
อือหือ
นะคะ เราก็ ก็จะคุยว่าจะเลือกทางไหน
ค่ะ
ถ้าเลือกทางเราก็อยากให้เลือกธรรมชาติมากกว่า เพราะว่าถ้ายังไม่ป่วยใช้เคมีรังสีไม่ได้แน่ๆ
ค่ะ อืมมันก่อนป่วยนี่มันมันยังไม่เกิดโรคขึ้นมา
ถูกไหมคะเพราะ เออมันก่อนป่วยเออมันยังไม่เกิดโรค
ค่ะ
แล้วก็เราก็จะแนะนำว่าถ้าท่านผู้นี้มีการกลายพันธุ์แบบนี้ ไปดูแลตัวเองสัก หนึ่งปีหรือหกเดือน
อือหือ
หรือ เจ็ดแปด เดือนแบบตัวอย่างที่เราคุยกันเมื่อกี้ได้ไหม
ค่ะ
แล้วก็กลับมาให้เราตรวจอีกทีหนึ่ง
อือหือ
ว่า marker พวกนั้น ถูกที่มันเป็นบวกมันถูกกำจัดไปจากร่างกายเราหรือยัง
อ๋อ
ถ้าถูกกำจัดไปได้แปลว่า คุณกำลังมีพฤติกรรม มาถูกทาง
ก็คือพฤติกรรมที่เปลี่ยนไปเป็นพฤติกรรมการเลือกกินที่ดีขึ้น
ใช่ ใช่เลือกกินเลือกสิ่งแวดล้อมอะไร
อื
ปรับอะไรเคยสูบบุหรี่ก็ไม่สูบแอลกอฮอล์ลดลงเคยนอนดึกก็นอนเร็วขึ้นนะคะ
ม ค่ะ ค่ะ
มันก็จะ แปลว่าเราเรามาถูกทาง
ถ้ามีเงิน คุณอาจคิดถึงความสุขเล็กๆของตัวเอง คุณอาจคิดถึงของขวัญบางชิ้นของเขา คุณอาจคิดถึงเวลาดีๆกับครอบครัว คุณอาจคิดถึงสุขภาพ เป็นเรื่องสุดท้าย อย่าให้สุขภาพเป็นเรื่องสุดท้ายที่คุณจะใช้เงินซื้อ ซี ออยล์
ตอนนี้เนี่ยผู้ป่วยเป็นมะเร็งใช่ไหมครับโดยส่วนใหญ่เนี่ยไปก็ไปหาคุณหมอ
ค่ะ ค่ะ
นะครับที่เวลาไปฉายแสงทำคีโม
ค่ะ
เออทีแรกคุณหมอบอกหายแล้วหายเสร็จทำไมผู้ป่วยกลับมาเป็นอีกแล้วเป็นหนักกว่าเดิมแล้วก็มันแย่แล้วก็ทรุด
เป็นกลับซ้ำ
อ้อ
แล้วก็เสียชีวิตเป็นเพราะอะไรอย่างเงี้ย
เอออันอันนี้ไม่ได้พูดเองพูดตามบทความวิจัยนะคะยกตัวอย่างเช่นว่าการรักษาอันนั้นอะสมมติว่าเป็นเคมีบำบัด
ค่ะ
ครับ
นะคะแล้วก็หน้าที่ของ เคมีบำบัดบางสูตรหลายสูตรเลย ก็คือว่ามันเข้าไปทำลาย เซลล์ทั้งเซลล์ดี
แล้วไม่ดี
เซลล์ไม่ดี
คือทำลายเซลล์ทั้งหมดนั่นแหละ
อืม
ใช่ใช่
เออครับ
ที่มันอยู่ตรงนั้นอืม
ใช่แล้วก็ หน้าที่ของมันก็คือทำให้ ดี เอ็น เอ กลายพันธุ์ให้เยอะที่สุด
อ๋อ
เพราะว่ากลไกในการทำลายเซลล์พวกนี้คือต้องทำให้
ค่ะ
ดี เอ็น เอ กลายพันธุ์เพื่อให้เกิดขบวนการฆ่าเซลล์
อือฮึ
ที่เรียกว่า apoptosis แต่บางทีเนี่ยเซลล์ยีน ดี เอ็น เอ marker บางตำแหน่งที่เราตรวจเนี่ยเกี่ยวข้องกับ apoptosis
ครับ
ตัวเองมันกลายพันธุ์ซะเอง มันก็ไปทำให้เกิดขบวนการ apoptosis ไม่ได้ เพราะฉะนั้นพอเราได้เคมีบำบัดหรือแม้แต่รังสีบำบัดซึ่งใช้กลไกแบบเดียวกัน
อ๋อ
ค่ะ
เราก็จะยิ่งป่วยมากขึ้น
อ๋
อืม
นี่เรามองไม่เห็นแต่ที่สำคัญก็คือมีอีกอันหนึ่งที่มีบทความวิจัยออกมา
อ
ว่าเซลล์ที่ดี ที่พลอยตายไปด้วย
ค่ะ
พลอยตายไปด้วยเนี่ย มันจะปล่อยพวกโปรตีนบางอย่างออกมาให้แม้กระทั่งชื่อของยีนที่โปรตีนนั้นน่ะจะต้องถูกสังเคราะห์ออกมากลายเป็นอาหารชั้นหนึ่ง ของเซลล์ที่ป่วย
โอ้โฮ
โอ้โหถ้าจะอือหือ
เหมือนเป็นการสืบทอดทายาทกันอย่างนั้นเลย
ใช่ใช่แล้วที่สำคัญ บางทีเนี่ยเซลล์แม่มันยังหลบอยู่เซลล์มะเร็งตัวแม่เราเรียก
ค่ะ
cancer stem cell
อะฮะ
แต่ไม่ใช่สเต็มเซลล์แบบที่เขาพูดกันทั่วไปนะคะมันคือ
ค่ะ
cancer stem cell คือเซลล์มะเร็งตัวแม่มันยังอยู่อ่า
cancer
ค่ะแล้วถ้าสมมติในเคสแบบนี้ถ้าเกิดเหตุการณ์แบบนี้ขึ้นมาเนี่ยนะคะเราสามารถที่จะใช้วิธีการปรับเปลี่ยนพฤติกรรมหรือว่าการเลือกอาหารการกินเข้ามามีส่วนช่วยได้บ้างไหมคะอาจารย์คะ
ค่ะ ค่ะ ก็เราเราก็ต้องดูค่ะสมมุติว่า อย่างเมื่อไม่นานมานี้เราตรวจผู้ป่วยท่านหนึ่งซึ่งเคยเป็นมะเร็งที่ที่ต่อมทอนซิล
ค่ะ
นะคะเป็นมาหลายเป็นเมื่อหลายปีที่แล้ว แล้วก็อยากอยากรู้ว่ามันกลับมาหรือยัง
อือฮึ
อ่า เราก็ตรวจดู พบว่า ยังณขณะนี้ยังไม่กลับมานะเซลล์มะเร็งตัวแม่ยังยังไม่ทำงานนะคะแล้วก็การกลายพันธุ์โซเมติกมีไหมมีแต่ยังน้อยอยู่
ค่ะ อือฮึ
แต่ต้องระวังต้องรักษาวิถีชีวิต pattern แบบเนี้ยไว้เลย
อ
มิฉะนั้นืคุณจะกลับมาเป็นมะเร็งอีกซึ่งอาจจะเป็นคือคือจากที่ดูเนี่ยมันมีการกลายพันธุ์บางอันที่มันอาจจะเป็นมะเร็งที่เนื้อเยื่ออื่นได้ด้วย
ม ค่ะ ค่ะ
แต่ยังห่างไกลเพราะเขาดูแลสุขภาพดีมาก
อ๋อ อ๋อ
ครับ
อ่าค่ะ
ทีนี้เอ่อถ้าสมมุติว่าเราเจาะจงไปเรื่องของการดูแลตัวเองต่อจากนี้ในการเลือกอาหารการกินอย่างเงี้ยค่ะ เราจะต้องดูแลตัวเองยังไงต้องให้นักโภชนาการอาหารเพื่อสุขภาพอย่างคุณรุตแนะนำแล้วล่ะค่ะ
คือจริงๆแล้วเนี่ยผมชอบหนังสือเล่มหนึ่ง
ค่ะ
หนังสือของดรทอมวูนะฮะหนังสือเล่มนี้ดีมากคือดรเนี่ยเป็นมะเร็งปอด
ค่ะ
มะเร็งปอดเนี่ยคือจริงๆแล้วเนี่ยมะเร็งเนี่ยมีสามตัวที่เขารักษายากมากมะเร็งที่ตับอ่อนใช่ไหมฮะอาจารย์
อือฮึ
ค่ะใช่
รักษายากมากมะเร็งที่ตับมะเร็งที่ปอดรักษายากมาก
ใช่
ตับปอดเนี่ยนะอืม
ครับ ดรทอมวูเนี่ยแกเป็นหมอนะฮะเป็นหมอแล้วพอดี
ค่ะ
เป็นมะเร็ง ก็ไปหาหมอด้วยกันให้ผ่าเข้าไป ผ่าปุ๊บไปเจอเซลล์มะเร็งอยู่นะครับ
อืม
ทางหมอที่ผ่าผ่าตัดเข้าไปเนี่ยเพื่อจะเอาเนื้อร้ายออกเนี่ยบอกรักษาไม่ได้แล้วมันลาม
อ๋อ
ดรทอมวูเนี่ยก็เลยมารักษาโดยใช้การธรรมชาติบำบัด
เปลี่ยนไปอีกแนวหนึ่งเลยนะคะ
เปลี่ยนไปอีกแนวหนึ่งโดยหนังสือเล่มนี้อยากให้ทุกท่านผู้ชมอ่านมันจะเป็นแนวทางว่าการใช้พวกสารอาหารจากธรรมชาติเนี่ยมาใช้อย่างผู้ป่วยเนี่ยที่เป็นมะเร็งมาเนี่ยอันดับแรกเลย
อะฮะ ค่ะ
ถ้ามาปรึกษาผมปกติแล้วคนที่เป็นมะเร็ง ตัดต้องตัดอันดับแรกคือเนื้อสัตว์
อื
เนื้อสัตว์ครับ ตัดเนื้อสัตว์ก่อนเลย
ม ค่ะ
เนื้อสัตว์เนี่ยเป็นตัวที่ทำให้เกิดเซลล์มะเร็งขึ้นเพิ่มขึ้นเพราะเป็นอาหารเลี้ยงมัน
เนื้อสัตว์นี่คือ เนื้อสัตว์ทุกชนิดเลยหรือเปล่าคะหรือว่ามีข้อยกเว้นด้วย
อ่าก็พยายามทานเนื้อปลาแต่ว่าอาทิตย์หนึ่งเนี่ยทานได้นะที่ผมศึกษามาอาทิตย์หนึ่งประมาณครั้งถึงสองครั้งไม่ให้มากกว่านี้นะครับ
อืม อือฮึ
แล้วก็น้ำตาลน้ำตาลนี่ไม่ได้เลย อาจารย์อาจารย์พอทราบใช่ไหมครับว่าตรงเซลล์มะเร็งเนี่ยถ้าเซลล์ปกติเนี่ยมันจะมีจุดรับน้ำตาลอยู่ประมาณสี่แห่ง
ค่ะ
นะครับแต่ถ้าเป็นเซลล์มะเร็งเนี่ยมีจุดรับน้ำตาลถึงเก้าสิบสองแห่ง
โอ้โฮหลายเท่าหลายสิบเท่าตัว
ใช่ครับเพราะว่าเซลล์มะเร็งเวลามันเกิดขึ้นมาตรงเนื้อเยื่อหรือตรงไหนของเราส่วนไหนของ
ค่ะ
อวัยวะก็ตามเนี่ยมันจะสร้างเขาเรียกว่า เส้นโลหิตเขาเรียก angiogenesis ใช่ไหมอาจารย์
เป็นเรียน อ่าใช่ค่ะ
มาเลี้ยงมันนะครับตอนนี้เนี่ยมีแพทย์ทางสมัยใหม่เนี่ยเมื่อ
ใช่ค่ะ
สองพันสี่ เนี่ยเขาคิดค้นว่าจะทำไงให้มีตัวเอนไซม์เนี่ยกระตุ้นเอนไซม์ในร่างกายเราเนี่ยไปตัดไอ้ท่อน้ำเลี้ยงมะเร็งนี้
อือฮึ
นะครับเพราะฉะนั้นอันดับแรกเลย สารอาหารจากธรรมชาตินี่ช่วยได้จริงๆผมเลยเอาเรื่องนี้มาใช้แล้วก็หนึ่งงดเนื้อสัตว์สองงดน้ำตาลแล้วผมอันดับต่อไปผมงดไขมันตัวไม่ดีด้วยไขมันนี่เรื่องร้ายเดี๋ยวผมจะคุยเรื่องนี้ให้ฟังอีกทีหนึ่งครับผม
ค่ะ ลดน้ำตาล อืม ค่ะโอ้ดีเลยค่ะก็คือหมายความว่าที่ทุกวันนี้เราป่วยคือเรื่องของการกินการใช้ชีวิตที่ไม่ถูกต้อง
ใช่ครับ
อันนี้คือเป็นเป็นสาเหตุใหญ่ๆเลยไหมคะที่ทำให้เราป่วยเป็นโรคต่างๆขึ้นมา
ทั้งหมดเลยฮะทั้งหมดเลยครับ
ทั้งหมดเลย ถึงแม้ว่าในทางการแพทย์ การตรวจพลาสมา ดี เอ็น เอ จะสามารถบ่งบอกถึงสุขภาพของเราได้ในอนาคต แต่สิ่งที่สำคัญกว่าการที่เรารู้ล่วงหน้าได้ว่าเราป่วย นั่นก็คือการดูแลสุขภาพของตัวเองก่อนที่จะป่วยค่ะ ซึ่งวันนี้คุณผู้ชมคงได้พบคำตอบชัดเจนแล้วนะคะ ว่าพฤติกรรมการบริโภคอาหารของเรา นั้นเป็นปัจจัยที่ทำให้เกิดการกลายพันธุ์ของ ดี เอ็น เอ ได้มากถึง เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ เลยล่ะค่ะ ซึ่งเท่ากับว่าถ้าเราบริโภคอาหารที่เป็นธรรมชาติได้มากเท่าไหร่ ก็เท่ากับเราลดโอกาสที่จะป่วยได้มากขึ้นเท่านั้นค่ะ
มนุษย์เราเนี่ยมันเป็นสัตว์ระหว่างว่ากินเนื้อกับกินพืชเขาเลยบอกว่าคนเราเนี่ยทานเนื้อสัตว์ได้เนี่ยไม่เกินหนึ่งสำรับไพ่ต่อวันตอนนี้เนี่ยกฎหมายของอเมริกาเนี่ยเขาบอกว่าอย.อเมริกาเนี่ยระบุ ห้ามเกินห้ามเกิน ศูนย์จุดห้าเปอร์เซ็นต์ เขาเรียกกรดไขมันตัวเนี้ย trans fat หรือ hydrogenate ตัวนี้ว่าไขมันปีศาจ
ซีออยน้ำมันสกัดเย็น สี่ ชนิดจากธรรมชาติ โปรโมชั่นพิเศษ ซื้อ สอง ขวดจากราคาปกติ หนึ่งพันเก้าร้อยยี่สิบ บาท เหลือเพียง หนึ่งพันสามร้อยแปดสิบ บาทเท่านั้น สอบถามข้อมูลเพิ่มเติม โทร ศูนย์ สอง หนึ่ง ศูนย์ หก เจ็ด เก้า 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 หรือ ศูนย์ แปด สอง สี่ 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 สอง สอง หนึ่ง หนึ่ง อย่าให้สุขภาพเป็นเรื่องสุดท้ายที่คุณจะดูแล